แม่เวียร์ ต้อนรับลูกสะใภ้อย่างดี ราคาเรือนหอแม่พลอยไพลิน ซื้อเป็นสินสอดเวียร์วิกกี้ จ่ายเท่าไหร่ก็ยอม สะใภ้คนนี้รักมาก เปิดราคาเรือนหอแม่พลอยไพลิน รวยขนาดนี้ซื้อให้เวียร์วิกกี้ ยกให้เป็นสินสอดนับถอยหลังอีกสิบวัน หลังจากที่คุณแม่พลอยไพลิน คุณแม่ของพระเอกซุปตาร์ชื่อดัง เวียร์ ศุกลวัฒน์ได้บินกลับมาเมืองไทย และได้โพสต์ภาพทริปเที่ยวทะเลกับครอบครัวแบบพร้อมหน้าพร้อมตา แถมทริปนี้คุณแม่ยังเผยโฉมหน้าแฟนของลูกชาย เป็นครั้งแรกลงอินสตาแกรม พร้อมเขียนแคปชั่นประกอบรูปว่า Love you all จนกลายเป็นกระแสฮือฮาและเป็นไวรัลทั่วโลก เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นหน้าหวานใจคนใหม่ของหนุ่มเวียร์ หลังจากปล่อยให้แฟนๆ สงสัยอยู่นาน เรียกว่าเธอคนนี้ขึ้นแท่นเป็นสะใภ้คนแรก ที่แม่ของหนุ่มเวียร์นั้นรักและปลื้มอย่างมาก ชนิดที่ว่าเปิดตัวแทนลูกชาย แถมยังแสดงความยินดี หลังจากที่ลูกชายได้สวมแหวนให้สาววิกกี้ เป็นที่เรียบร้อย อีกทั้งยังตั้งไฮไลท์ในอินสตาแกรมรูปแรกอีกด้วยค่ะ